สวัสดีครับ ผมนาย witthaya Gaeowprasan อายุ 45 ปี มีความพิการทางด้านการเคลื่อนไหว ได้รับการจ้างงานจากบริษัทเอดวานซ์ไวเลสเน็ตเวิร์กจำกัด ทำงานปีนี้เป็นปีที่ 7 หน้าที่รายละเอียดที่รับผิดชอบในแต่ละวัน ก็จะมีทำความสะอาดห้องตรวจคนไข้โต๊ะซักประวัติตู้เก็บยา เปิดคอมพิวเตอร์เชื่อมต่อระบบ Hot PPCO ระบบ One Stop Service ให้พร้อมใช้งาน ตรวจเช็คยาและวัสดุทางการแพทย์พร้อมเบิกจ่ายจากสต็อก กรอก P-Pack ปริ้นสติกเกอร์ ติดฉลากซองยา วัดเทนบัตรประชาชนคนไข้ เพื่อลงทะเบียนในการเข้ารับบริการทุกครั้ง ซักประวัติคนไข้เบื้องต้น คีย์บันทึกข้อมูลลงในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ พร้อมกับคีย์เพื่อคัดกรองต่างๆ ตามช่วงไตรมาสที่ได้รับมอบหมาย งานที่ทำแล้วรู้สึกภูมิใจที่สุดก็คงเป็นงานที่เพื่อบันทึกข้อมูลลงในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เพราะมันเป็นงานที่ยากและละเอียดที่สุด และผมก็คิดว่าผมทำหน้าที่นี้ได้ดีสำหรับเรื่องที่อยากพัฒนาให้ดีขึ้นก็คงเป็นเรื่องเมื่อใช้งานโทรศัพท์เชื่อมต่อกับไลน์เข้ากับระบบคอมพิวเตอร์ เพราะยังไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องนี้มากเท่าไหร่นักผลของการดูแลสุขภาพได้เข้าร่วมโครงการสุขภาพนี้มาตั้งแต่ซีซั่นที่ 6 และได้สมัครซีซั่นที่ 11 ไปแล้วสำหรับความรู้สุขภาพที่ได้รับชัดเจนและถูกต้องมากขึ้น จากการปฏิบัติภารกิจตามโครงการอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายวันละ 30 นาที การลดอาหารที่มีรสหวาน มัน เค็ม ทานผักและผลไม้ให้ได้วันละ 2-4 กำมือ ดื่มน้ำให้เพียงพอต่อร่างกาย อย่างน้อยวันละ 8 แก้วหรือ 2 ลิตร และทำกิจกรรมที่ชอบเพื่อลดเครียด และในตอนนี้น้ำหนักตัวก็จะลดลง 4-5 กิโลกรัม จากเมื่อก่อน 64-65 กิโลกรัม รอบเอวก็ลดลง 3-4 เซนติเมตร ค่าน้ำตาลปลายนิ้วจะอยู่ที่ 78 ประมาณเดือนมกราคมค่าน้ำตาลปลายนิ้วจะอยู่ที่ 106 ค่าความดันโลหิตก็อยู่ในเกณฑ์ปกติคือไม่เกิน 120/80 ส่วนค่า BMI หรือดัชนีมวลกายก็อยู่ที่ 21.95 ได้เข้าร่วมโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง ที่รพ.สต.จัดขึ้นด้วย ผลของการออมหลังจากที่เงินเดือนออก ก็จะแบ่งในส่วนที่ออมไว้ก่อน จากนั้น ก็จะแบ่งเพื่อส่งเสียให้กับลูกชาย แล้วก็แบ่งให้กับพ่อให้กับแม่ให้กับหลาน ตัวเองก็เก็บไว้ใช้จ่าย ส่วนอาชีพเสริม ก็จะมีการซื้อวัว มาเลี้ยงร่วมกับวัวที่บ้านเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ได้ลูกหนึ่งตัว การช่วยเหลือสังคมที่ทำแล้วรู้สึก มีคุณค่าก็คือได้ปลูกต้นไม้ทดแทนต้นที่ตายไปแล้ว เพื่อจะได้เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับสังคม และก็จะได้มี อากาศที่บริสุทธิ์เอาไว้หายใจ ได้สมทบทุนเพื่อสนับสนุนโมเดลวันละ 10 บาท มาตลอดเพื่อจะได้เป็นการส่งต่อโอกาสให้กับผู้ที่ยังเข้าไม่ถึงโอกาสนี้ในฐานะที่ผมเป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์จากการ จ้างงานในโครงการนี้มาตลอด เป้าหมายในการทำงานในอนาคต ถ้ามีโอกาสได้ทำงานต่อไป ก็คงจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดอย่างสุดความสามารถ ให้โครงการที่ดีและมีประโยชน์อย่างนี้ มีต่อไปในอนาคตนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพิสมัยแก้วสวนจิต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเมืองเปือย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเมืองเปือย เป็นหน่วยงานสาธารณสุขในระดับตำบล สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด มีเป้าหมายในการทำงานก็คือ ทำให้ประชาชนชาวตำบลเมืองเปือยสุขภาพดี ด้วยวิถีแห่งความพอเพียงและพลังสามัคคีของเครือข่าย มีภารกิจหลัก4ด้านคือ ด้านการส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค การรักษาพยาบาล และการฟื้นฟูสภาพ แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มงานได้แก่ กลุ่มงานบริหารงานสาธารณสุข มีผู้อำนวยการโรงพยาบาลเป็นหัวหน้ากลุ่มงาน กลุ่มงานส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค มีนางสาวนิจาวรรณเพชรลิน
สวัสดีค่ะ
ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ เป็นหัวหน้ากลุ่มงาน และทำหน้าที่ในการเป็นพี่เลี้ยงผู้พิการด้วย กลุ่มงานเวชปฏิบัติครอบครัว มีนางสาวสุรัชดาโยคไสย
สวัสดีค่ะ
ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ เป็นหัวหน้ากลุ่มงาน มีหน้าที่ให้คำแนะนำผู้ป่วยในเรื่องการบันทึกข้อมูลการใช้ยา จุดเด่นและจุดพัฒนาของคนพิการ จุดเด่น คนพิการเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการทำงาน มีความรับผิดชอบสูง เคร่งครัดในระเบียบวินัย และมุ่งมั่นในการพัฒนาศักยภาพของตนเองอยู่เสมอ เป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ดี เข้ากับเพื่อนร่วมงานและผู้มารับบริการได้ดี เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน และเป็นคนที่ใส่ใจในการดูแลสุขภาพอยู่เสมอ จุดพัฒนา คนพิการมีความเคร่งครัดในระเบียบวินัย จนมากเกินไปบางครั้งอาจจะทำให้เกิดความเครียดได้ไม่ดีต่อสุขภาพ อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการเก็บออม คนพิการมีภาระค่าใช้จ่ายมาก ทั้งช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในครอบครัวและก็ดูแลพ่อแม่ทำให้การออมเงินไม่เป็นไปตามเป้าหมาย การมีคนพิการช่วยเพิ่มศักยภาพให้องค์กรอย่างไรนะคะ ก็คือการที่เรามีคนพิการที่ทำหน้าที่เฉพาะในการบันทึกข้อมูลทำให้การบันทึกข้อมูลของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเมืองเปือยของเรามีประสิทธิภาพมากนะคะ จนเราได้รับความชื่นชมว่าเราเป็นโรงพยาบาลที่มีคุณภาพการบันทึกข้อมูลอยู่ในระดับต้นๆของจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็ทำให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลของเราได้รับงบประมาณสนับสนุนเพิ่มมากขึ้นในปีที่ผ่านๆมา แนวทางในการพัฒนาศักยภาพคนพิการในอนาคต เนื่องจากว่าคนพิการมีความสามารถในการบันทึกข้อมูลและก็มีความเชี่ยวชาญ จะพัฒนาให้คนพิการจะทำคู่มือในการบันทึกข้อมูลสำหรับใช้ในการให้คำแนะนำกับบุคลากรที่เข้ามาทำงานใหม่ แล้วก็เผยแพร่ให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพในระดับในจังหวัดร้อยเอ็ดได้ใช้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนพิการมีความสามารถในการจัดทำคลิปวิดีโอ ตัดต่อคลิปวิดีโอ ก็จะสนับสนุนให้คนพิการได้จัดทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ แล้วก็การดำเนินงานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และก็กิจกรรมการดูแลสุขภาพของคนพิการเอง ซึ่งได้รับคำชมว่าเป็นต้นแบบของคนพิการที่มีการดูแลสุขภาพได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็ให้เผยแพร่คลิปวิดีโอใน YouTube แล้วก็ TikTok ก็จะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับคนพิการอีกครั้งหนึ่ง ท้ายที่สุดนี้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเมืองเปือยก็ต้องกราบขอบพระคุณบริษัท Advanced Wireless Network จำกัด ที่ให้การสนับสนุนจ้างงานคนพิการมาช่วยงานโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพตำบลเมืองเปือยด้วยดีเสมอมา ขอให้กิจการของบริษัท Advanced Wireless Network จำกัด เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง